สวัสดีครับดูดีการเกษตร วันนี้เราไม่ได้นำล้อยกสูงนะครับ ล้อยกสูงของเราทั้งหมดจะมีสี่รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกก็คือล้อหน้าเป็นเมตรสิบ จับคู่กับล้อหลังเมตรสี่สิบ รุ่นที่สอง ล้อหน้าเมตรสิบ จับคู่กับล้อหลังเมตรหกสิบ ส่วนรุ่นที่สาม ล้อหน้าจะเป็นเมตรสามสิบ จับคู่กับล้อหลังเป็นเมตรแปดสิบนะครับส่วนรุ่นสุดท้ายก็จะเป็น ล้อหน้าเมตรหกสิบ ล้อหลังสองเมตรสิบนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ล้อหน้าเป็นเมตรสิบ ล้อหลังก็จะเป็นเมตรหกสิบนะครับ จับคู่กับคูโบต้า แอล สามสิบหก แรงนะครับตัวนี้ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ตัว หก สี่ หนึ่ง หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ